ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวบอมแซดเถื่อน ทุกเฮ้ย <laughs> ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวบอมแซด เถื่อนกันนะครับ วันนี้ก็จะมาแก้ไขข้อสงสัยที่ว่า เล่นไม่ได้พอถึง99แล้วมันค้างแล้วขึ้นอะไรเนี่ย มีคำว่าอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย แล้วมีคำขึ้นมา อ๋อ ผมก็เคยเป็นนะครับ คิดว่าพวกคุณน่าจะเพราะอาวุธมากเกินไปครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้ารหัสผมดูครับ เพราะรหัสผมเมื่อ คลิปก่อนมันก็เฟลเหมือนกันนะครับ ก็แบบที่คุณเป็นเลยครับ คือว่ามันมีตัวอักษรบ้าบอคอแตกขึ้นมา แล้วมันก็เข้าไม่ได้นั่นเองนะครับ มีปัญหาที่ใหญ่หลวง เดี๋ยวผมจะแก้ให้ดูนะครับ ถ้าเกิดของผมเป็นก็น่าจะแก้ได้ แต่ถ้าเกิดของผมไม่เป็นมันก็ไม่รู้จะแก้ไงครับ ก็ลองโหลดเน็ตเข้าใหม่ครับ หรือไม่ก็ไปโหลดเน็ตจีนนะครับ เน็ตจีนเนี่ย เน็ตจีนเนี่ย เบราว์เซอร์จีนเนี่ย ไปโหลดมาครับ ไปโหลดมา แล้วก็ลองเข้าเล่นดูเผื่อมันเล่นลื่นกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปในเนี่ย น่ารำคาญจุงเบยนะครับ นี่ก็จะเป็นคลิป ที่ว่าถามกันว่าทำไมผมไม่ได้ยิงนะครับ เดี๋ยวก็เข้าไปดูกันครับ ข้อสงสัย ที่ทุกคนถามกันนะครับ ก็รอก่อนครับ จะเฟลหรือไม่เฟลนะครับ โอ้ยแหละ ติดแล้ว 87 ผมคิดว่าน่าจะเข้าได้นะครับ ประมาณเนี้ย เพราะมัน 90 แล้ว เกิดอืดตรงประมาณ 50 หรือ 80 ก็น่าจะเฟลได้นะครับ แต่ตอนสุดท้ายมันจะค้างๆนิดหน่อยนะครับ ประมาณ 99 ครับ แต่ค้างนิดนึง ก็เป็นจอดำครับ เฟลให้น้อง เข้าแล้วครับ เฟลแน่นอน แน่เลย ของเซ็ต เกือบเจอครับ ครับ แสดงว่าเฟลแน่เลยครับ เนี่ยครับ เข้าไม่ได้ ครับ ที่คุณว่ามีขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับ แสดงว่า คุณบักอาวุธเยอะมากเกินไป หรือไม่ก็เซิร์ฟปิดปรับปรุงหรือไม่เซิร์ฟก็แหละครับ ลองเข้ารหัสใหม่อีกครั้งครับ ลองเข้าใหม่นะครับ เข้าใหม่ เนี่ยครับ ขึ้นมาหน้านี้กดปุ๊บ แล้วก็อ้าว เฮ้ย ทำไมเข้าได้วะ ปกติมันจะให้กลับไปหน้าล็อกอินแบบหน้าแรกแบบนี้ครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เข้าได้ก็เข้า 1.218ครับ 40 75เน็ตเร็วจริง ถ้าเกิดว่ามันเข้าไม่ได้อีกก็ลอง รีแล้วก็หน้าต่างไปครับปิดไปสัก 5-10 นาทีแล้วค่อยมาเข้าใหม่ครับหรือไม่ก็ลองเข้ารหัสใหม่ดูก่อนครับเพราะมันน่าจะเกิดข้อผิดพลาดกับระบบของเซิร์ฟเวอร์นะครับขณะนี้ครับเป็นประจำเลยครับ ก็ค่อยลองเข้าใหม่ดูเหมือนกันนะครับของผมก็ค้างเหมือนกันครับเนี่ย ก็ต้องรอไปสักพักนึงนะครับ ก็ขอจบคลิป สำหรับการอธิบายภาษาบ้าบออะไรคอแตกเนี่ยนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ